สารปนเปื้อนในอาหาร อันตรายใกล้ตัว
อ้าวพี่บี
อ้าวน้องกวางกินอะไรอยู่น่ะ
เนี่ยน้องเพิ่งซื้อลูกชิ้นมาพี่กรอบเด้งอร่อยมากพี่ลองกินดูไหม
พี่บีจะบอกว่าลูกชิ้นที่เด้งๆกรอบๆเนี่ยน้องกวางต้องระวังสารบอแรกซ์ด้วยนะ
อืมจริงด้วยสิพี่บีกวางเกือบลืมไปเลยอ่ะพี่งี้ต้องขอคำแนะนำจากพี่อสมคนสวยแบบนี้แล้วแหละ
แหม นั่นแหละก่อนซื้อเราต้องสังเกตให้ดีเพื่อระวังตนเองและสามารถสอนต่อผู้อื่นได้
อ้าวพี่แล้วทีนี้กวางจะรู้ได้ไงพี่ว่าอาหารชนิดไหนบ้างที่ว่ามีสารบอแรกซ์
ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้ก่อนว่าสารบอแรกซ์มีลักษณะยังไงเราไปดูกัน
สารบอแรกซ์หรือน้ำประสานทอง หรือผงกรอบ มีลักษณะคือ ไม่มีกลิ่น เป็นผลึกละเอียดหรือผงสีขาว ละลายน้ำได้ดี เป็นอันตรายต่อร่างกาย และห้ามใช้ในอาหารทุกชนิด บอแรกซ์มีคุณสมบัติทำให้เกิดสารประกอบเชิงซ้อน เกิดลักษณะหยุ่น กรอบ และเป็นวัตถุกันเสียได้ จึงมีการลักลอบผสมลงในอาหารหลายชนิด เช่น ลูกชิ้น หมูบด ทอดมัน ทับทิมกรอบ ลอดช่อง ผักผลไม้ดอง เป็นต้น เพื่อให้อาหารเหล่านั้นมีลักษณะหยุ่น กรอบ แข็ง คงตัวอยู่ได้นาน หากบริโภคเข้าไปสะสมในร่างกายนานเข้า จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ระคายเคืองลำไส้ และกระเพาะอาหาร อุจจาระร่วง เป็นพิษต่อ ตับ ไต และสมอง วิธีการตรวจหาสารบอแรกซ์
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการตรวจหาสารบอแรกซ์นะคะนี่ค่ะนี่คือหน้าตาของชุดทดสอบบอแรกซ์ในอาหารนะคะเรามาดูกันค่ะว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง นี่นะคะอันดับแรกน้ำยาทดสอบบอแรกซ์ค่ะ กระดาษขมิ้น หลอดหยด ถ้วยพลาสติก และช้อนคนตัวอย่างอาหารค่ะ
ขั้นตอนแรก สับอาหารออกเป็นชิ้นเล็กๆ เท่าหัวไม้ขีดไฟ จากนั้นตักอาหารหนึ่งช้อนใส่ในถ้วย เติมน้ำยาทดสอบบอแรกซ์ลงบนอาหารจนชุ่ม จากนั้นคนตัวอย่างอาหารให้เข้ากัน จุ่มกระดาษขมิ้นลงในถ้วยให้เปียกครึ่งแผ่น จากนั้นนำไปวางบนจานกระเบื้องหรือแผ่นกระจก วางทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วมาอ่านผลกันค่ะ หลังจากวางกระดาษขมิ้นทิ้งไว้ สิบ นาที เรามาสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกันค่ะ หากกระดาษขมิ้นมีสีส้มจนถึงสีแดง แสดงว่าอาหารนั้นมีสารบอแรกซ์ปนเปื้อนอยู่ แต่ถ้ากระดาษขมิ้นมีสีอื่นที่ไม่ใช่สีส้มและสีแดง แสดงว่าอาหารนั้นไม่มีสารบอแรกซ์ปนเปื้อนอยู่ค่ะ